สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ราศีพฤษภธาตุดินค่ะ 12 ราศีค่ะ กับคำถามค่ะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ มาวางแผนกับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภค่ะ เริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ ขออำนวยอวยพรให้สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ มุ่งหวังสิ่งใดก้าวหน้ารุ่งเรืองค่ะ มีความสุขค่ะ ผู้คำถามแรกค่ะ เขาหรือเธอเป็นใครไปเกี่ยวข้องกับใคร ภาพรวมนะคะ เดือนเมษายน 2565 ก็เกี่ยวข้องกับ การค้านะคะ ได้ทำกับหุ้นส่วนนะคะ ด้วยประสบการณ์นะคะ ต่อสู้มาค่ะ ต่อสู้มาค่ะตนเองนะก็ได้ รับยกย่องให้เป็นหัวหน้างานนะท้วมๆหน่อยนะ สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ได้ทำงานในฝันนะ งานนี้ก็ได้ติดต่อผู้คนไกลๆมาสนับสนุนการเงินได้พอลุ้นนะคะ เป็นการเงินที่พอลุ้น อย่ากันนั้นเลยแต่งงานดีกว่า ก็ได้พบกับคนในฝันนะ ทื่อๆหน่อยเอาใจไม่เป็นนะ ก็ไปพบแล้วก็ได้เป็นเศรษฐีนะ เศรษฐีทางไกลนะคะ ตนเองนะคะ ก็ มีการงานที่มั่นคง งานนี้ก็ได้มา จากการที่ได้แต่งงานค่ะ แต่งงานนะคะ ไม่ควรอยู่เป็นโสด ฝันจะเป็นจริง ขยันหารัก ก็ได้แต่งงานแล้ว ก็ได้พบกับการที่จะทำอะไรมากมายนะคะ ที่คิดฟุ้งไปไกลนั้นก็ จะทำให้ สำเร็จนะ การเงินพร้อมแล้วนะคะ การเงินนะ และ การลงทุน และความมั่นคงกับการค้าขายไกลๆนะงานออนไลน์ งานทางไกล งาน สื่อโซเชียลมีเดีย คู่นี้ก็คู่ทางไกล ได้มา จากทางไกลทางนั้นเลยนะคะเพื่อ การงานอาชีพ ที่ได้จาก คู่มาสนับสนุนการงาน นะและตนเองก็ได้ รับการสนับสนุนได้รับให้เป็นหนึ่งเดียวนะคะได้แต่งงานค่ะ ท้วมๆหน่อยนะเจ้าเนื้อนะ ก็ได้พบกับ คู่ ที่ การเงินร่ำรวยมากนะได้พบคู่คนไกล วัดอะไรเกิดอะไรขึ้น การสมรสนะคะ ก็มีบุตรนะ ขยันการงานต่อไปนะอย่าไปคิดถึงอดีตค่ะอดีตก็เป็นเพราะความประมาท ก็ไม่ประมาทอีกต่อไปก็ตั้งหลักใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะได้แต่งงานแล้วค่ะ งานนี้ก็ ทำให้ได้บริหารจัดการนะคะ แข็งแรงนะคะ การงานนี้ก็เป็นงานกสิกรรม งานนี้ก็ฝันเป็นจริงได้ ทำการงานเกี่ยวข้องกับ นารีอุปถัมภ์แล้วก็งานเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางนะคะงานกับผู้หญิงได้พบคู่นี่ก็มีการเงินสนับสนุนค่ะแม้ตนเองจะเป็นเพียงเงินหมุนนะคะ วัดเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวข้องกับอะไรก็ได้แต่งงานแล้วอดีตก็ไม่ต้องไปฝังใจจำนะคะลืมไปได้ก็เป็นเพียงประสบการณ์ชีวิตที่เราดำเนินชีวิตมาไม่มีใครไม่พบกับ อดีตนะคะเราผ่านมาแล้วก็ได้พยายามการงานต่อไปกรรมอาชีพนะคะ ขยันหางานก็มีงานเข้ามาโชคดีจากความขยันนะคะก็ได้พบกับบุตรหลานบริวาร นะก็ได้พบกับ การเงินนะคะก็ได้มี การเริ่มต้น จากการแต่งงานนะคะนี่ก็ได้ อุ้มท้องตั้งครรภ์ได้เริ่มต้นใหม่นะพบรักที่ถูกใจ อาหารการกินดีนะ ก็ยิงในเกียรติและศักดิ์ศรี นะก็ ไม่ต้องไป ยึดมั่นอะไรมากมายนะ ก็ได้พบแล้วก็มีความสุขนะคะ กับการเริ่มต้น ชีวิตใหม่ค่ะ มีธุรกิจเป็นของตนเองแล้วก็ได้แต่งงานนะคะ Where ที่ไหน ที่ฝันเป็นจริงก็คือตำแหน่งหน้าที่การงานนะตั้งแต่ในละวันที่ผ่านไปก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายงานสนุกนะคะ ก็มีหุ้นส่วนผู้ร่วมงาน เดินทางมาติดต่อตนเองก็ได้ทำการงานกับข้องงานรูทีนงานประชาสัมพันธ์ งานสอนค่ะ ฝันเป็นจริงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากนะ ก็ได้พบกับ การเริ่มต้นใหม่ๆได้แต่งตัว ได้เที่ยว ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากเพราะว่ามีหุ้นส่วนร่วมงาน ก็สดใสเลยนะคะ มีความมั่นคงค่ะ กับการงานอาทิตย์เป็นมิตรกับครู ก็ได้ทำการงานสอนนะคะ งานประจำก็มีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์การงาน งานนี้ก็ทำให้ตนเองนะคะออนไลน์ผู้คนไกลๆนะคะก็ได้ work from home การแต่งงานก็ได้พบกับรุ่นพี่นะผู้ใหญ่ก็ได้ มีงานมงคลสมรสนะผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงามก็ได้ใช้ชีวิต มั่นคงนะ กับการเงินกับความมั่นคงนะจาก คู่นะคะ คู่จากทางไกลมาสนับสนุนนะคะก็ได้พบแล้วก็ฝันเป็นจริง ฝันเป็นจริงแล้วจะอะไรอีกใช่ไหม Where ที่ไหนก็ณสถานที่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลผู้คน ใกล้ๆมาสนับสนุนการค้านะคะ พบคู่ก็ได้พบคู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามาสนับสนุน การงานและอาชีพค่ะ ฐานะ ดีนะคะมั่นคง ทำงานเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพดีค่ะ ถ่ายทอดวิชาความรู้ อาหารการกินดีได้แต่งงานนะคะแล้วก็มีบุตรร่วมกันที่ไหน ก็ที่ ห่างไกลนะจากผู้คนได้แล้วนะหลังจากที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ฝันเป็นจริงแล้วค่ะ พบคู่ก็ได้พบคู่ณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ นะก็จะพบกับความสุขสงบมากขึ้นนะคะวันที่30มีนาคม2565ยาวไปเลยนะคะ1 ปีครึ่งค่ะ มีความสุขสงบกับสิ่งที่ได้มาฝันเป็นจริงค่ะ เว้นเมื่อไหร่ เมื่อไรนะคะพระพฤหัสนะคะลาภะนะได้ลาภจากผู้ใหญ่ได้แต่งงานสมรสมีบุตรร่วมกัน ลาภจากผู้ใหญ่นะคะการเปลี่ยนแปลงนี้เปลี่ยนไปแล้วก็ร่ำรวยแล้วนะคะ การเงินนี้ ก็ได้มาจากการลงทุนนะคะ การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่งนะได้แต่งงานกับผู้ใหญ่ค่ะคนอีกถิ่นที่หนึ่งได้ลาภจากหนทางไกล5 ธันวา8 เมษายน 2565 นะลาภจากผู้ใหญ่ได้มีบุตรอุ้มท้องตั้งครรภ์แล้วก็มีการเงินร่ำรวยแล้ว สมถะนะคะก็พอใจแล้ว ก็ถ้าในเรื่องการเงินไม่ต้องหามากมายแล้วนะคะ สมดุลลงตัวแล้วค่ะการเงินกับการแต่งงานนี้ได้มาจากคนทางไกลนะ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศตนเองก็ได้บริหารเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพ งานนี้ก็เป็นผู้บริหารแล้วก็บุกขาลุยเองที่ยังวิตกกังวลนี้ก็ในเรื่องของ รักคนไกลที่มาให้เลือกแต่ตนเองไม่ได้เลือกนะกลุ้มใจเลยนะ The Lover มาเป็นคู่ค่ะ ปุตตะ ไปแต่งงาน กับอีกคนก็ไม่ได้อีกคนแล้วนะก็ไปพบกับผู้ใหญ่นะมีบุตรติดมาด้วยตนเองก็แต่งงานแล้วก็มีกับเขาอีกหนึ่งก็ กลายเป็นลูกของเธอแล้วก็ลูกของเรานะอันนี้คือ เรื่องราวของอดีตจบไปแล้วแล้วก็อนาคตก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะนะไปพบกับปัตตนิคนรักที่ ห่างหายกันไปนะเขาก็ ทำหน้าที่ของตนเองนะตนเองก็ทำกรรมกิจกรรมของตนเองบริหารจัดการ ด้วย ต่อสู้นะคะ ต่อสู้ชีวิตค่ะ กับ สิ่งที่ ปรารถนาอยากจะได้ไม่ได้นะก็เขา หรือตนเอง นะ ไปเลือกเอาคู่ที่ เป็นผู้ใหญ่นะคะ ไปเจอผู้ใหญ่ ผ่านการแต่งงานมาแล้วค่ะเศรษฐีค่ะ เว้นเมื่อไหร่นะ ก็เนี่ยแหละได้ลาภแล้ว นะได้ลาภอย่างก็เสียอย่างนะรหัสมรณะนะพวกผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ เคียงข้างคู่กันนะ พระพฤหัสลาภะก็ได้ลาภจากผู้ใหญ่อีกคนนะ ไม่ต้องวิตกกังวลกับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นนะคะอนาคตก็ไม่เกิดนอกจากซะว่าเราจะบุกลุยไปข้างหน้าเพื่อคู่คนนั้นนะ นี่คือ ความเจ้าชู้นะคะมีรักมาให้เลือกตัวเองก็เลือกแล้วนะควรหยุดและมีความสุขสงบ กับ สิ่งที่ให้ลาภนะ การเงินการงานและ ผู้ใหญ่เห็นดีเห็นงาม อันนี้ไปเจอคนพ่อไม้แม่ไม้ที่เขาอยู่โสดลำพังสันโดษก็อยู่ได้นะไม่ต้องไปวิตกกังวลถึงเขานะคะว่าเขาจะ ลำบากสู้ชีวิตนะ How ยังไงอย่างไร ต้องทำอย่างไรมีวิธี อะไร ที่จะทำได้บ้าง How นะ ก็เกี่ยวข้องกับบุตรบุตรหลานบริวารนะคะ ก็ได้ ทำการเงินนะหมุน พอได้ลุ้นนะกับบริวารเกี่ยวข้องกับการงานโลดโผนนะคะบริวารนี้ก็นำการเงินมาให้หมุนไปหมุนมาก็ ฐานะการเงินก็มั่งคั่งเหลือกินเหลือใช้เพราะว่า ได้แต่งงานนะคะ ได้พบกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะแต่งงานแล้วก็กลุ้มใจเลย เพราะว่ามีความรักอีกรักหนึ่งที่คุ้นเคยกันไม่เปิดเผยสถานะให้ชัดเจน ก็มุ่งไปที่ความพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้นะสุภะได้แต่งงานแล้วค่ะเสาในเรือนเสาสุภะก็ได้พบคู่ที่ มีตำหนินะชาวต่างชาติมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินมีโลกใบใหม่ร่วมกันแล้วพร้อมกับการงาน ใหญ่โตเลยค่ะบ้านใหญ่โตโออาหรูหราก็ได้ทำการงานเป็นของตนเอง พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ก็ไม่ประมาทนะคะ ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวล กับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะคะเป็นเพียงภาพมายาหลอกหลอนภาพลวงตา ไม่ใช่ความจริงค่ะ How นะ อยู่กับ มุมสงบนะคะ ก็คือนะ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะความสุขสงบ ก็ได้มาแล้ว กับการงานอาชีพมั่นคงใหญ่โตเดินทางไปไหนไกลๆก็สบายนะคะ ได้คู่ก็มีเกณฑ์ได้พบกับคู่แท้นะคะเนื้อคู่ คนรักเก่าก็ไม่ได้กลับมาคืนดีนะคะ พบแล้วก็คือคู่มีตำหนินะคะได้แต่งงาน กลุ้มใจหน่อยเนาะเสาในเรือนเสาสุภะได้แต่งงาน กับคน มีตำหนิแล้วก็เป็นคนเงียบนะเป็นคนเก่าคนแก่แล้วก็เครียดนะ คำถามเด็ดแล้วค่ะ Why ทำไมก็ พักผ่อนบ้างนะพักพื้นบ้างอะไรจบไปแล้วก็จบไปนะคะ คนที่จบไปแล้วคนทางไกลนะคะ จบไปแล้วค่ะแม้การแต่งงาน ที่มั่นคงแล้วแม้จะผิดหวัง นะก็ไปหวังกับทางไกล มันคงเหนียวแน่นเลย พบแล้วก็ ห่างหายกันไปก็บุกบั่นไปกับการงานศึกษาเรียนรู้ใหม่ๆนะต่อยอดเพื่อการงาน งานต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะก็มีการเงินมั่นคงค่ะเป็นเศรษฐีเศรษฐีขี้เหนียวต้องแต่งงานนะคะ การเริ่มต้นใหม่การได้ มีงานมงคลสมรสมีธุรกิจเป็นของตนเองก็ได้ เริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้มแข็งนะคะ ความเข้มแข็ง กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็จะได้พบกับความสุขนะคะไม่ประมาทอีกต่อไปนะอย่า ประมาทนะคะ นะมีสติเข้าไว้นะพระพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะได้ลาภจากผู้ใหญ่สติปัญญาความสุขุม นะ พฤหัสมรณะนะ ก็สิ่งที่ได้มรดกตกทอดมาก็ได้ทำการงานวิชาความรู้งานรับราชการยาวนานอีกต่อไปสติค่ะก็จะทำให้เราได้พบกับความ มั่นคงแล้วก็เข้มแข็งค่ะ นะทำไมนะ why ก็อยู่ กับ สติไม่ประมาทขาดสตินะคะก็จะได้พบกับความ วางเฉยอุเบกขาบ้างนะ ตั้งหลักใหม่ กับการเริ่มต้นของชีวิตด้วยความเข้มแข็งนะคะ Creativity สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ ร้องรำทำเพลงวาดรูปถ้าไม่เคยทำอะไร ก็ ลองเรียนรู้ทำสร้างสรรค์นะคะ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆค่ะ New beginning New beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอนะคะ Abundant มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะพอใจในสิ่งที่มีนะคะ ยินดีในสิ่งที่ได้นะ How ก็ ยิ่งเอายิ่งอด ยิ่งสละให้หมด ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ